สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้จริงเดี๋ยวมาเบิดหมู่บ้านแล้วครับ ทั้งเด็กน้อยเด็กไหลทั้งผู้หญิงผู้หญิงครับ โอ้คักอีหลีครับ ปฏิลากยาวๆสาวเดียวเลยครับรอบนี้ อ่ะเดี๋ยวเบิ่งความสามัคคีครับ เป็นจังได เอา ครับเอาตรงไปก่อนเดี๋ยวจังว่ากันครับ ครับ โอ้โห เอา อ่ะเฮ็ดบุญเพิ่นเบิดเข็มนะครับ สารบ้านเฮาอ่ะ โอ้โหจริงเดียวแม่ถ้าใครเรียวะ กำลังเฮ็ดบุญเฮ็ดทานอยู่ในวัดมาเบิดเลย โอ้โหพี่น้องบ้านเฮาแม่ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อถ่ายคลิป ให้พี่น้องเบิ่ง บ่ได้ไปยู่ซอย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยไป ไป บักเงิน เดี๋ยวเดี๋ยว ถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนแป๊บนึงครับ เออรถบ่ดับไหลแล้ว บอกให้มันถอยอย่างน้อยได้แบบ
ครับถอยหน่อยนึงถอยหน่อยนึง
เอาถอยน้อยนึงนะ
รถถอยนะครับรถถอยเด้อรถถอยเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เอาเอาเพื่อนที่เอาหน้าเลยท่านนะเอาหน้าเลย ไปเลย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 เลย เออลาดตรงตรงลาดตรงตรงเออเออเออ ไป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  ไปไปเลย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  ไปเลย โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ พ่อพ่อแม่แม่ทุกคนโอ้ โยกหาเลี่ยมหาอะไรเหรอ ไปที่ไหนดิ ไปบ้านนี่ ที่ไปพูดหรือที่ไปทางเก่า กลับทางเก่าดิเห็นป่ะ อ่ะกลับทางเก่าท่านหน่วย กลับทางเก่าเนี่ย
ทางเข้าได้หนุ่ยแต่ว่าไปนำทางเนี่ย
ไปนำทางไปนำทาง ที่ไปนี่เห็นป่ะไปไปนี่ก็ไปเลย บอดแลนแหงปานนันดอก ธรรมดาก็ไปได้ดอก
เหม็นคาดเป็นเหม็นใหม่ยังลงบาด
โอ้โอ้โอ้
ไปมาไปทางนี้แหละ
มามาทางเก่ามาทางเก่าไปพี่
มันบอกอย่าไปไปทางนี้แหละ เนี่ยไปตามทางเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องแวะเขา
อ่ะ อ่ะอ่ะ ซ้ายซ้ายซ้าย
โอ้ยรถไถเอาไปขึ้นคนนะไปซอยอยู่
ปาด อัศจรรย์นี่เลย เอ้าได้ยกมือ
แม่นครับผมก็ยกมือไหวคือกันแม่นครับ
ใส่หัวได้ปูกับยาบ้างไดเนี่ย
ผมก็ยกมือไหวคือกัน
เป็นว่าโอ้ อันสามสี่รอบเนี่ยบ่ทันได้ไหวเลย
ผมแนมเบิ้งเบิ้งหันเนี้ยเกือบผมน้ำตาไหลผมบอกตรงๆเลย แม่นครับ
ได้ครับพ่อ
ไปตามทางเนี่ยพี่กัน
ครับ โอ้ยแม่ค้าบอกให้มาเข้าทางหลังวัดครับ พอเข้ามาแล้ว เข้า เข้ามาแล้วเลี้ยวบ่ได้แต่แล่นเข้ามากลับรถ
ชาวบ้านล้วนๆครับ
<laughs> ว่ามันเครื่องหมู่บ้านวะ
แม่นครับ หยุดรถแห่ครับพี่น้องหยุดรถแห่เพื่อมาดัน <laughs> ดันรถหมอลำโดยเฉพาะครับ
โอ้สุดยอดดีครับ
ผู้ใดผู้ใดโดนแท้
<laughs> ความสามัคคี
มือแรงอ่ะ เต้เต้วะ
ไปไปเอา เฮ้ยบักบักโจกบักโจก บักโจกกับ นั่น เอาของเขาด้วยเอาด้ามกับบัก ของของเขา ของห้องเนี่ย หยุดถึงรถไฟเอ้ ถึงรถไฟ ฟ้ารถไถสองคันดึงมาขึ้น ยกมือใส่หัวคนมาซอยอีก มีสิบกว่าคน ขึ้นเลยครับป้าดเงืด ลงอกแล้วครับตอนนี้ แต่คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ทั้งเมื่อยทั้งตื้นตันใจ ครับ ก็เห็นความสามัคคีพี่น้องเนาะ ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ